ตำแหน่งแรกเขาเรียกว่าตำแหน่งบรอนซ์นะฮะตำแหน่งที่สองเรียกตำแหน่ง silver ตำแหน่งที่สามคือตำแหน่ง gold และตำแหน่งที่สี่เป็นตำแหน่ง วี ไอ พี ตำแหน่งสูงสุดเลยของบริษัทยูมีพลัสนะฮะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งบรอนซ์เนี่ยเราเริ่มต้นกี่คะแนนนะฮะในการสมัครเข้ามาเป็นนักธุรกิจบริษัทยูมีพลัสนะเราเริ่มต้นที่สามร้อยคะแนนนะครับในการเริ่มต้นที่สมัครนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นตำแหน่ง silver เราเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน คะแนนนะครับแล้วก็ตำแหน่ง gold เนี่ยใช้คะแนนในการสมัครเนี่ยคือ สองพันห้าร้อย คะแนนนะฮะสูงสุดคือตำแหน่ง วี ไอ พี นี่คือ ห้าพัน คะแนนนะพวกเรานะแต่คราวนี้สามร้อยคะแนนเนี่ยมันมาจากไหนฮะจริงๆธุรกิจนี้อ่าเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อเหมือนกับอ่าคุณหมอแฝดที่เล่าให้พวกเราฟังแล้วเนาะตั้งแต่เริ่มต้นว่าอ่าวิธีการทำธุรกิจก็คือแค่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อนะฮะซื้อสินค้าที่เราจำเป็นต้องใช้แค่นั้นเองนะฮะอ่าเราจะซื้อสินค้าตัวไหนก็ได้ให้ครบสามร้อยคะแนนเราก็สมัครได้เลยนะฮะอ่าคราวนี้มาดูว่าถ้าจะแบบง่ายๆที่สุดก็คืออ่าเห็นภาพที่สุดก็คือยูมิโกนะฮะเราซื้อเลยสองกล่องนะครับกล่องหนึ่งเนี่ยราคาอ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเราก็ใช้เงินซื้อประมาณ สองพันสามร้อยสี่สิบ บาทนะฮะอ่าได้สามร้อยคะแนนพอดีกล่องหนึ่งนี่มีหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนฮะอันนี้คือง่ายที่สุดแล้วแล้วก็ใช้เงินไม่เยอะนะประมาณ สองพัน กว่าบาทแล้วก็เริ่มต้นธุรกิจได้เลยครับอ่าสมัครที่ตำแหน่งบรอนซ์สามร้อยคะแนนนะฮะหรือว่าหลายท่านบอกว่าเฮ้ยสองกล่องมันน้อยไปนะอ่าก็ซื้อเป็นเซตก็ได้เพราะบริษัทเรามีโปรโมชั่นนะฮะเซตหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่สี่กล่องแล้วก็ช่วงนี้บริษัทแถมให้อีกสามกล่องนะอ่าราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทห้าร้อยคะแนนนะถ้าซื้อเป็นเซตแบบนี้นะฮะถ้าเราจะสมัครที่ตำแหน่ง silver เราก็ซื้อสองชุดนะฮะอ่าได้ หนึ่งพัน คะแนนพอดีนะครับแต่ถ้าเราอยากสมัครที่ตำแหน่ง gold นะจะเปลี่ยนสินค้ามาเป็นสินค้าตัวอื่นก็ได้เป็นซีรีส์วันก็ได้ฮะอ่ามีโปรโมชั่นเหมือนกันนะฮะเราก็ซื้อไปนะห้าชุดนะครับก็ได้ สองพันห้าร้อย คะแนนเป็นตำแหน่ง gold นะฮะหรือว่าสมัคร วี ไอ พี เหมือนกับคุณพันธิตาเลยก็ได้นะฮะก็ซื้อยูมิโกหรือว่าซีรีส์วันหรือว่ายูมิโกพัทไปสิบชุดนะฮะที่เป็นโปรโมชั่นนะครับผมอ่าสิบชุดก็ชุดละห้าร้อยคะแนนก็ได้ ห้าพัน คะแนนพอดีก็เป็นตำแหน่ง วี ไอ พี อันนี้คือการขึ้นตำแหน่งหรือว่าการสมัครเพื่อเป็นนักธุรกิจยูมีพลัสเราจะสมัครที่ตำแหน่งไหนก็ได้นะฮะหรือว่าเราสมัครที่ตำแหน่งบรอนซ์แล้วค่อยสะสมไปเรื่อยๆครบ หนึ่งพัน คะแนนก็เป็นตำแหน่ง silver ครบ สองพันห้าร้อย คะแนนก็เป็นตำแหน่ง gold ครบ ห้าพัน คะแนนเป็น วี ไอ พี บริษัทไม่ได้กำหนดระยะเวลาให้เรานะอ่าเราก็สามารถสะสมได้แล้วแต่เราสะดวกตรงไหนทำตรงนั้นนะครับอ่าคราวนี้เราสมัครเป็นนักธุรกิจยูมีพลัสแล้วคราวนี้หลายท่านบอกว่าเฮ้ยไหนๆว่าทำธุรกิจแล้วก็ซื้อสินค้ามาใช้แล้วอยากมีรายได้ด้วยนะฮะเราต้องทำอะไรถึงจะมีรายได้นะฮะในธุรกิจนี้นะสิ่งที่เราต้องทำนะครับพวกเราอ่าหลังจากเข้ามาแล้วทำอะไรบ้างนะฮะข้อที่หนึ่งนะฮะเราต้องซื้อสินค้า มาใช้ด้วยตัวเองนะเพราะอะไรนะเพราะนี่คือธุรกิจของเรานะฮะคำว่าธุรกิจของเราเนี่ยเราต้องใช้เองสินค้านะฮะเพื่อที่เราจะรู้คุณสมบัติของเขานะไปบอกผู้คนไปบอกต่อจากที่เราใช้นะว่ามันดียังไงนะฮะถ้าเราไม่ใช้เองเนี่ยเราก็บอกคนอื่นไม่รู้นะฮะฉะนั้นหน้าที่เราคือใช้สินค้าที่เราซื้อมาหรือว่าอ่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเราต้องใช้สินค้าของเราเองนะฮะข้อที่สองนะฮะแบ่งปันสินค้าที่เราใช้รู้สึกประทับใจและแบ่งปันให้กับคนรอบข้างเราเพื่อนเรานะญาติเราอย่างนี้นะฮะแล้วก็ ขยายทีมงานขยาย network ขยายสาขานะฮะ ซึ่งที่เราทำนี้เขาเรียกเป็นแฟรนไชส์ส่วนบุคคลนะเราสามารถขยายสาขาได้ ทั่วประเทศเลยทั่วโลกเลยนะฮะยิ่งสาขาของเราเนี่ยไม่มีอ่าไม่มีไม่มีพื้นที่จำกัดด้วยไปตรงไหนก็ขยายได้เลยนะฮะขยายสาขาได้เร็วมากฉะนั้นเราต้องขยายสาขานะครับอ่า สำคัญที่สุดคือ ต้องพาทีมงานเข้ามาเรียนรู้วิธีการทำงานให้ประสบความสำเร็จคือเขาเรียกว่าระบบนะพาไปบริษัทบ้างอ่าพามาห้องประชุมอันนี้คือหน้าที่นะฮะหลังจากเราทำแบบนี้นะฮะบริษัทจะ ทำให้เราเนี่ยเกิดรายได้ นะฮะทำให้เราเนี่ยตำแหน่งที่ทำแบบนี้เราจะเกิดรายได้ซึ่งมันมีอยู่ทั้งหมดหกช่องทางนะฮะอ่า